เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เอ็น บี ที ได้จัดทำสารคดีเฉลิมพระเกียรติด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ วันนี้ขอเสนอการพระราชทานห้องตรวจหาเชื้อในโครงการเครื่องช่วยหายใจและเครื่องมือแพทย์พระราชทานแก่โรงพยาบาลต่างๆ ยี่สิบ แห่งทั่วประเทศด้วยทรงห่วงใยความปลอดภัยของแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์รวมถึงประชาชนที่เข้าไปรับบริการตรวจรักษา
จากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งองค์การอนามัยโลกได้ประกาศให้การระบาดของโรคดังกล่าวเป็นการระบาดใหญ่ ในขณะนี้ยังไม่มีวัคซีนป้องกันและยารักษาที่ได้ผล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยความปลอดภัยของแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ รวมถึงประชาชนที่เข้าไปรับบริการตรวจรักษา จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานห้องตรวจหาเชื้อ ในโครงการเครื่องช่วยหายใจและเครื่องมือแพทย์พระราชทานที่พัฒนาโดย เอส ซี จี ให้แก่โรงพยาบาลต่างๆ ยี่สิบ แห่งทั่วประเทศเพื่อรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้แก่ โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช กรมแพทย์ทหารอากาศ กรุงเทพมหานคร โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว โรงพยาบาลกลาง กรุงเทพมหานคร สถาบันโรคทรวงอก จังหวัดนนทบุรี สถาบันบำราศนราดูร จังหวัดนนทบุรี โรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก โรงพยาบาลตำรวจ กรุงเทพมหานคร โรงพยาบาลราชบุรี จังหวัดราชบุรี โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา จังหวัดชลบุรี โรงพยาบาลนครปฐม จังหวัดนครปฐม โรงพยาบาลอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ โรงพยาบาลนครสวรรค์ประชารักษ์ จังหวัดนครสวรรค์ โรงพยาบาลนครพิงค์ จังหวัดเชียงใหม่ โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา จังหวัดกาญจนบุรี โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ กรมแพทย์ทหารเรือ จังหวัดชลบุรี โรงพยาบาลอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ จังหวัดเชียงราย โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี โรงพยาบาลหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา และโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ จังหวัดสงขลา สำหรับนวัตกรรมห้องตรวจหาเชื้อ ภายในห้องตรวจผู้ที่มีความเสี่ยงติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ได้ออกแบบให้มีระบบ Smart Indoor Air Quality ที่ช่วยควบคุมแรงดันและการหมุนเวียนของอากาศให้สะอาดปลอดภัย และระบบการป้องกันอากาศรั่วไหล ที่ทำให้ห้องปิดสนิท ป้องกันอากาศเข้าออกตัวอาคาร ทำให้ในตัวอาคารสามารถควบคุมแรงดันอากาศได้เป็นอย่างดี โดยทีมแพทย์จะอยู่ในห้องความดันบวก ที่ไม่มีอากาศเสียจากภายนอกเข้าไป อากาศภายในจึงบริสุทธิ์ปลอดภัย ส่วนผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงติดเชื้อจะอยู่ในห้องความดันลบ และมีระบบดูดอากาศเสียออกไปกำจัดอย่างต่อเนื่อง จึงป้องกันไม่ให้มีอากาศฟุ้งกระจายออกไปภายนอก ซึ่งการเก็บตัวอย่างจะทำผ่านแผ่นอะคริลิกที่เจาะเป็นช่อง โดยแพทย์สามารถสอดมือผ่านช่องที่มีถุงมือ คลุมด้วยพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งเพื่อเก็บตัวอย่าง จึงลดความเสี่ยงในการปนเปื้อนจากผู้ที่เข้ารับการตรวจ พร้อมใช้แสง ยู วี เข้มข้นสูงฆ่าเชื้อโรคต่างๆ หลังจากการใช้งานในห้องทุกครั้ง ด้วยน้ำพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่พระราชทานห้องตรวจหาเชื้อ สามารถช่วยลดอัตราเสี่ยงจากการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพิ่มความปลอดภัยต่อบุคลากรทางการแพทย์ ผู้ปฏิบัติงานได้เป็นอย่างดี ทำให้การรักษาพยาบาลประชาชนชาวไทย เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ของนักศึกษาแพทย์ สามารถต่อยอดการใช้งาน ตรวจหาเชื้อโรคติดต่อทางระบบทางเดินหายใจ และโรคอุบัติใหม่ เพื่อให้สอดรับกับการใช้ชีวิตวิถีใหม่ เปรียบเสมือนการเพิ่มขวัญกำลังใจต่อบุคลากรทางการแพทย์ และประชาชนทุกหมู่เหล่า ต่างรู้สึกปลื้มปิติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้